เมียจับได้ผัวนอกใจ พาสาวมาแอบแซบในบ้าน ตามญาติมาช่วยไล่ตะเพิด วิ่งหนีเอาชีวิตรอดทั้งชุดขาด วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวในเวียดนามกันค่ะ ซึ่งมีรายงานนะคะว่าในโซเชียลมีเดียได้แชร์คลิปเหตุการณ์วิดีโอน่าตกใจค่ะ ที่ถูกแชร์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ และก็เป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของเวียดนามด้วยค่ะ เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่ง เธอเกิดจับได้ว่าสามีของเธอนอกใจ แถมยังพาหญิงอื่นเข้ามาในบ้านด้วย งานนี้ก็โปะแตกเต็มๆเลย เพราะภรรยากลับบ้านก่อนเวลา เลยเป็นเรื่องราวสุดระทึกนั่นเองค่ะตามรายงานเผยนะคะว่าภรรยารายนี้กลับมาที่บ้านเจอสาวรายดังกล่าวใส่ชุดสีขาว ท่าทางของเธอดูรีบเร่งจะออกจากบ้านค่ะ โดยที่ไม่มีเวลารูดซิปด้านหลังชุดให้เรียบร้อยเลยด้วยซ้ำ ภรรยาถามไปนะคะว่าเธอเป็นใครสามีฉันอยู่บ้านคนเดียว มาทำอะไรที่นี่ ล็อกประตูบ้านทำไม ฉันเป็นเจ้าของบ้านที่นี่นะ หญิงสาวคนนั้นพยายามหลบเลี่ยงและไม่สู้หน้าเธอนะคะ ในขณะที่ฝ่ายภรรยาบอกว่าฉันให้เธอแต่งตัวดีๆและพูดความจริงมา แต่ทางหญิงสาวไม่ยอมสู้หน้าเธอค่ะ และเธอก็ทำท่าจะหนีจากที่นั่นอย่างเดียวเลย เมื่อฝ่ายภรรยาถามถึงสามีของเธอนะคะ หญิงสาวก็ไม่ยอมตอบด้วย ภรรยาถามหญิงสาวว่ารู้ไหมว่าเขาแต่งงานแล้ว หญิงสาวพยักหน้าและบอกว่ารู้ค่ะ และนั่นก็ทำให้ภรรยาโกรธมากขึ้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นภรรยาได้ตามน้องสาวและกลุ่มญาติมาช่วยจัดการค่ะ ซึ่งจากคลิปวิดีโอมีการเผยแพร่ จะเห็นว่าหญิงสาวอีกรายที่คาดว่าเป็นน้องสาวของภรรยา เดินถือกรรไกรเข้าไปใกล้กับหญิงสาว และตัดผมของเธอจนขาดกองเต็มที่พื้นเลยนะคะ หญิงสาวเธอมีท่าทางอับอาย เธอพยายามจะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ในที่สุดหญิงสาวเธอก็รีบหอบกระเป๋า และข้าวของส่วนตัว วิ่งลงบันไดหนีเอาชีวิตรอดไปจากบ้านหลังนี้ค่ะ ทั้งที่เสื้อด้านหลังของเธอขาดและไม่ได้รูดซิปปิดด้วยนะคะ สภาพที่กึ่งโป๊เปลือยสร้างความเวทนาให้กับผู้คนที่พากันเข้าไปชมคลิปค่ะ และก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรหลังจากนั้นค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ